สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาดูวิธีการใส่แกนเครื่องตัดหญ้านะครับแกนเพลาเครื่องตัดหญ้าของ gx35 ของแท้นะครับเขาใส่กันอย่างไร มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ถอดน็อตสองตัวนะครับ บางเครื่องก็สามตัวนะครับ เครื่องนี้สองตัวนะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงแกนนะครับ นี่นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับตั้งไว้เลยนะครับ นี่นะครับแกนเพลาเครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วก็ทาชโลมน้ำมันจระบีด้วยนะครับ ใส่ถุงแบบนี้ก็ได้นะครับ พยายามวัดแกนเพลาให้เท่ากันนะครับ ถ้าแกนเพลาไม่เท่าใส่กันไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ทาน้ำมันจระบีชโลมให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อความหล่อลื่น ถ้ามีความหล่อลื่นเครื่องจะลื่นไหลในการใช้งานนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ เมื่อเราทาทั่วแล้วก็ใส่ข้างไหนก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับทะแยงไปเลยนะครับ ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่หัวเกียร์ไปเลยนะครับ แล้วก็ยึดน็อตให้กระชับเท่านี้ก็เสร็จง่ายๆนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆจะได้เอาไปปฏิบัติตามได้เลยนะครับ